น้ำลึกด้วยล่ะ
อืม
โอ้ เย็งเอาได้ไว้ดอย ขยงเอาได้นี่ นู่นอยู่ในป่านู่น
โอ้
นั่นน่ะดึงแล้ว โยโย่ โอ้ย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  อย่านะ ลึกนะมึง
ลึกไอ้มองร่องมันพอดีน่ะ
อืมตัวนี้มันลึกดิอุ่นดึงดึงอย่างแรงเลย ไหวไหว มาไข่หนึ่งกูเนี่ยทำไมเร็ว มันดึงแห้งปวดแขนขาด
โอ้ไกลแท้ ถ่ายนี่แหละ โอ้ยมันเหนื่อย โอ้ไกลหลายฮะ ตายปลาไหมตา ตายกี่ตัว อืม ได้ยังน่ะ ได้แล้วนี่ โอ้ โหตาเหนื่อยแทนนะ มีเอาไอ้นั่นด้วยเหรอ กันลอน
ปกติจะติดมานะแต่ยิ่งปลาโดนเนี่ยนั่ง เราทาบใส่มองมัดเชือกเอา
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้วมานั่งคอย โอ้
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยว่าเป็นร่อนนะเนาะ ไหน โอ้อย่างใหญ่เลย
ลูกกว่า
โลกว่า
มันลูกกว่านี่แหละ
ได้แล้วแปดสิบแปดสิบบาท เอาวางไว้ไงนี่
ฮะนู่นแล้ว
ไม่วางนี่นี่เดี๋ยวพายไป
นี่เดินไปไปไปก็ได้มัน
มีแรงแล้วใช่ไหม
ทางทางนู้นมันลึก
อ๋อ
แต่นี่มันเดินได้อยู่
โอ้ไม่เอากันร่อนอะไรมั่ง
อุ้ยลืมมามา
นึกว่ามันน้ำไม่ขึ้นเยอะ
นั่นแหละแต่ยอดคิดอย่างนั้นแหละ
<laughs>
นี่เนาะ อยู่ข้างหลังพี่เลย
มันจะช็อต โอ้เย็นถึงนี่ ได้ตัวหนึ่ง
ตัวน้อยกว่าผมได้เหมือนกัน
มันขาดแล้วตัวกิโล
โลหนึ่ง
ประมาณโล นี่แหละ
ของผมโลเจ็ดโลแปดเมื่อวาน
เขาขายกันซื้อกันเท่าไหร่ทุกมือนี่
ฮะ
โลหกสิบโลเจ็ดสิบเนาะ
ร้อยครับ
โลร้อย
ฮะ
โลร้อย
ก็แพงแท้ปลานิลนี่
ก็มันธรรมชาติไง
อ๋อปลานิลธรรมชาติจะแพง
ถ้าเป็นเรียกมันอยู่อยู่ราคาประมาณเจ็ดสิบบาท
หกสิบเจ็ดสิบ
อืมหกสิบเจ็ดสิบ
ไปซื้อตลาดใน เออ
นี่ว่าปลานิลธรรมชาติมัน
โอ้ได้สองตัวสามตัวคุ้มแล้วกัน
แต่ บางวันก็ ไม่ได้ยิงก็มี
บางวันไม่บางวันมาก็ไม่ได้ยิงสักตัวก็มี
อ๋อ แนวแนวดวงเนาะ
เพิ่งได้ยิงวันนี้แหละมาโจนทุกวัน
อ่า
เพิ่งได้ยิงตัวใหญ่วันนี้แหละถูกวันนี้แหละ
คนบ้านนี่เขาก็ได้เรื่อย
แต่ต้นนี้เขายิงได้ประจำเมื่อวานเขาได้ไปสองตัวเลย
อ่า เขา
สามกิโลห้า
เขาเขานั่งใกล้เขารู้มุม
ตัว
ผมอยู่กับจริงผมไม่เคยได้ยิงอะไรเลย
ผมก็รู้ผมไม่ยิง แต่บางวันมาถ้าเห็นคนเขาปีนแล้วก็เราก็ไปหาที่ใหม่
เราก็ไปที่อื่น เขาขึ้นเลยเนาะเราไปที่อื่นแหละ
โอ้เย็นเย็น หากินข้าวแล้ว
ปานมากยุถ้ายิงโดด ถ้าฝนตกดีๆนี่เราหน้าเกาะยางไว้หน่อยที
ไปไหนอยู่ มันพัดหักรถนี่ ถ้าเสือกอีก โอ้ยว่าไปหรอ
น้ำมันไม่ได้ถ่ายปลาเข้าไว้นี่
ขายแล้วได้อยู่ดอกห้าบาทสิบบาทนะครับ โอ้
โอ้ยพอดีเหรอไว้ขวดนิ้ว
แน่น้ำ
มันปาก
อืด
เดียว
นำไปแล้วเอ้ย
อืม
อยากไปทำอย่างไว้ เดี๋ยวยิงตัวนกนี่ ใกล้ๆ
รอครับให้มัน หลอกได้หลอกข้ามไปแล้วเลยครับทางเดียว
ฟังเห็นหน่อย แต่ว่าฟังบ่เห็น เพื่ออะไร เงียบใส่บ่